วันนี้ผมนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Google Ads ซึ่งจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าคุณใช้ Google Ads ในการทำโฆษณาสำหรับธุรกิจของคุณ ลองดูคลิปวิดีโอตัวนี้ครับ คุณจะได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้ก่อนคู่แข่งของคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่ออนันต์สมสะอาด งานของผมคือผมช่วยธุรกิจ SME ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมเป็นบริษัท Digital Marketing Agency ช่วยทำการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจไทย และยังเป็นอาจารย์สอนการยิง ad ให้กับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์แบบจริงจังเลยนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Google Ads ซึ่งจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ฟีเจอร์ตัวนี้เรียกว่า Demand Gen เราจะเรามาเริ่มกันเลยครับ Demand Gen เป็นการทำโฆษณารูปแบบใหม่ของ Google Ads เป็นโฆษณาที่จะมาแทน Discovery Ads ดังนั้นคนที่มีแคมเปญ Discovery Ads อยู่แล้วจะค่อยๆถูกอัปเกรดนะครับมาเป็น Demand Gen ในไม่ช้านะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างแคมเปญ Demand Gen ตัวนี้ เพื่อทำให้นำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ทันทีเลยนะครับ Demand Gen วัตถุประสงค์ก็คือการสร้าง Demand ตามชื่อเลยนะครับ Demand Gen Demand Gen เนี่ยในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ไม่ใช่เป็นแค่ยอดขายอย่างเดียว อาจจะเป็นการติดต่อจากกับลูกค้าก็ได้ โดยเรานำส่งโฆษณาด้วยภาพแล้วก็วิดีโอ YouTube นำเสนอสินค้าหรือธุรกิจของเราแบบจำต้องได้เห็นภาพได้ยินเสียง โดยโฆษณาจะแสดงบนหลายตำแหน่งของ Google เลยนะครับ ที่เป็น Touch Point ของ Google เพื่อกระตุ้น Demand นั่นเอง เจ้าตัว Demand Gen เนี่ยเป็นโฆษณาที่เอาข้อดีของ Discovery Ads มาใช้นะครับ แล้วก็อัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆเข้าไป อย่างแรก Demand Gen เป็นโฆษณาที่ไปแสดงบนหลายแพลตฟอร์มหรือหลาย Product ของ Google เช่น YouTube Shorts YouTube In-Stream เจ้า Skip Ad นะครับ YouTube In-Feed เป็นวิดีโอบนหน้า YouTube เลย Discover แล้วก็ Gmail ซึ่งทำให้คุณสามารถที่จะส่งโฆษณาไปหลายตำแหน่งมากกว่า Discovery Ads ตัวเดิม โดยเฉพาะตำแหน่งที่สำคัญนะครับคือ YouTube Shorts ซึ่งเป็นวิดีโอสั้นที่คนกำลังนิยมดูอยู่ตอนนี้ การใช้ Demand Gen เนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้คุณเนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าบน YouTube Shorts ครับ จุดเด่นที่ผมเห็นของ Demand Gen นะครับ นอกจากตำแหน่งหลากหลายที่โฆษณาสามารถไปแสดงได้แล้วเนี่ยตัวระบบเองยังใช้ระบบที่เรียกว่า เอ ไอ Driven Smart Bidding คือการนำส่งโฆษณาด้วย เอ ไอ ของ Google โดยคุณสามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นคลิกเพื่อจะสร้าง traffic เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณ หรือจะกำหนดเป็น Conversion ก็ได้เพื่อสร้างยอดขาย โดยการใช้ เอ ไอ ของ Google ในการ นำส่งโฆษณาตามอัลกอริทึมพิเศษของทาง Google Ads นะครับ ที่จะดู Signal สัญญาณต่างๆ ของผู้ใช้งาน Product ต่างๆ ทั้งหมดของ Google ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเนี่ยถือว่าแม่นในระดับที่ใช้ได้เลย เพราะว่า Product ของ Google เนี่ยมีมากมายที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่น Google Search, Google Map, YouTube, Chrome, Android App ต่างๆ นะครับ ซึ่ง Google Ads เนี่ยจะมีการเรียนรู้พฤติกรรม การใช้งานของ User ใน Product ของเขา เพื่อใช้เป็นตัวตัดสินใจในการนำส่งโฆษณา ฟีเจอร์ที่พิเศษมากในตัว Demand Gen และน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของ Facebook Ads คือ Lookalike Audience Segment หรือกลุ่มเป้าหมาย Lookalike เหมือนทางค่าย Facebook สมัยก่อน Google Ads เคยมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Similar Audience แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เขาก็มีการยกเลิกไป แล้วก็กลับมาใหม่ครับ และมีเฉพาะใน Demand Gen ด้วยเท่านั้น เรียกว่า Lookalike Audience Segment Lookalike Audience Segment เนี่ยเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายๆกับข้อมูลที่คุณมีอยู่ใน Google Ads เช่นคนที่เคยเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณ คนที่เคยดูวิดีโอ YouTube ของคุณ คนที่เคยทำ conversion โดย Google จะไปหาคนที่มีลักษณะและก็พฤติกรรมที่คล้ายกับคนต้นฉบับที่คุณวางไว้ให้ Google หา มาให้คุณอีกเยอะๆเลยเพื่อใช้ในการทำโฆษณา โดย Google เขามีวิธีด้วยนำวิธีการเลือกด้วยนะครับ แบบง่ายๆเลยเป็นแบบ narrow balanced แล้วก็ broad หรือแบบแคบแบบพอดีแบบกว้างนั่นเองทำให้คุณสามารถที่จะใช้ Demand Gen ในการต่อยอดหรือจะเสริมกับแคมเปญ Google Ads ที่คุณกำลังรันอยู่ตอนนี้ครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ สิ่งที่ผมชอบใน Demand Gen คือความง่ายในการ set up โฆษณา ที่คุณสามารถที่จะเลือกทำโฆษณาด้วยภาพเดี่ยว Single Image หรือเป็นวิดีโอ หรือจะเป็นแบบ Carousel ภาพแบบเลื่อนๆ เพื่อนำส่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแคมเปญนี้เป็นการใช้ เอ ไอ ของ Google เข้ามาช่วย จึงทำให้การ set set up โฆษณาไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เพราะหลาย ๆ อย่างเนี่ยระบบจะเป็นตัวจัดการให้ทั้งหมดครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม ผมคิดว่าฟีเจอร์นี้เป็นรูปแบบโฆษณาตัวใหม่ที่น่าสนใจสำหรับ Google Ads สองพันยี่สิบสี่ ผมได้วางลิงก์ข้อมูลต่างๆของ Demand Gen เอาไว้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตาม ด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้ไปให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด S M E Jump co th แล้วพบกันใหม่ครับ